สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกับน้อง TP กันนะครับ น้อง TP ที่ว่าเนี่ย เป็นลูกผมเองนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าประมาณสักสองถึงสองปีที่แล้วประมาณนี้นะครับ เปานอนอยู่นะครับ แล้วก็ฝัน ฝันว่าในฝันนะ ก็คือไปงานศพ แล้วก็เผาศพเสร็จแล้วเนี่ยกำลังจะกลับบ้านนะครับ แล้วระหว่างนั้นเนี่ยคนก็กลับบ้านหมดแล้ว เราก็เลยงงนะครับว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยยังปั่นจักรยานอยู่ในลานวัดนะครับ ซึ่งมันจะใกล้ค่ำแล้ว เราก็เลยสงสัยก็เลยเดินตรงเข้าไปด้วยความเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ถามน้องเขาว่า น้อง น้อง TP ไม่ใช่ ไม่ใช่น้อง TP คือน้อง น้องครับ น้องบ้านอยู่ไหนนะครับ แล้วก็อ่าทำไมมาปั่นจักรยานอยู่ตรงนี้ แล้วก็มันจะกำลังจะค่ำแล้วนะครับ ซึ่งเราก็เป็นห่วง แล้วก็ถามนู่นถามนี่ไปตามภาษาคนที่ห่วงเด็กนะครับ แล้วก็น้องก็ตอบมาว่าบ้านอยู่ข้างวัดนี่แหละ ซึ่งน้องบอกว่าเดี๋ยวก็กลับ แต่ด้วยความที่เรามองว่ามันใกล้จะค่ำแล้วนะครับ เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านดีกว่า น้องบอกไม่เป็นไร น้องตอบมาเลยนะ ไม่เป็นไร รอแม่ก่อน เราก็เลย เอ้ย ทำไมต้องรอแม่แล้วแม่ไปไหน เขาบอกแม่ไปทำงาน ไปตามหนี้ เอ๊ะ เราก็รู้สึกแปลกๆนะครับ ว่าทำไมต้องไปตามหนี้อะไรเงี้ย เออ เราก็ถามว่าแม่ทำงานที่ไหน แม่บอกแม่ทำงานธนาคารออมสิน เออ แม่ไปตามหนี้ที่หล่มสัก หล่มสักก็คืออำเภอนะครับ ที่ อ่า ทำงานอยู่นะครับ อ่า เราก็เลย เอ๊ะ ยังไงเนี่ย เราก็เลยงง ทำไมมันเหมือนแฟนเราจังเลย ทำงานอยู่ออมสิน แล้วก็ต้องดูแลในเขตอำเภอหล่มสักอยู่ เราก็งงแล้ว เอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราก็เลยถามอีก งั้นน้องให้พี่ไปส่งที่บ้านดีกว่า เพราะมันจะใกล้จะค่ำแล้ว น้องเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร ยืนยันจะไม่ไปอย่างเดียวเลย แล้วก็จะปั่นจักรยานที่เป็นจักรยานพ่วงสี่ล้อนะ เออ เราก็พยายามเล้าแบบ จนน้องเขาบอกว่า เอางี้ งั้นมีเบอร์แม่ไหม เดี๋ยวพี่โทรหาแม่ให้ ในฝันเราก็แทนตัวเองว่าพี่เนาะ นั่นเราก็เลยบอกว่าน้องก็ควักไปในกระเป๋ากางเกง แล้วก็เบอร์โทรมาให้เรา เราก็กดเบอร์แรกๆไปก็ไม่ได้คิดอะไร เออ กดเบอร์โทรศัพท์กำลังจะโทรเนาะ เออ แต่เบอร์หลังๆ เอ๊ะ สี่ห้าตัวสุดท้ายนี่ทำไมเบอร์คุ้นๆจังเลย กดไป เอ้ย ใช่ไหม ใช่แน่ ใช่แน่เลย ใช่เลย เบอร์แฟนเรา เราก็โทรไปตู้ตูดมารับสาย ฮัลโหล ใช่จริงๆด้วย เบอร์ที่รับสายคือแฟนเรา บอกว่า เออ ทำงานอยู่หล่มสัก กำลังจะตามนี่อยู่ เออ แต่เนี่ย มีน้อง เราก็เลยถามว่า เอ้ย น้องคนนึงเขาให้เบอร์มาเนี่ย เป็นเบอร์เธอ แล้วก็ ยังไงเนี่ย งงไม่หมดเลย มองหน้าน้องแล้วงี้ แล้วก็มองโทรศัพท์กำลังคิดไปอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ในความฝันนะ ในความฝัน เราก็ใช่เลย เบอร์เธอนี่แหละ แล้วก็มองหน้าเด็กไป มองหน้าเด็กมา ในความฝันนั้น เราก็ตื่นขึ้นมา เออ เราก็ไม่คิดอะไร ผ่านไปประมาณสัก สองสาม เดือน ผมก็ชอบทำบุญ ผมก็ทำบุญปกติ ไม่ได้สร้างภาพนะครับ ชอบทำบุญอยู่แล้ว วันหยุดอะไรเงี้ย ผมก็จะไปหาทำบุญไปอยุธยามั่ง ไปวัดแถวบ้านมั่งอะไรเงี้ย เราก็ทำบุญถวายสังฆทานหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ไปเล่าความฝันให้คนอื่นฟัง เขาบอกว่า เฮ้ย เพี้ยน สงสัยนอนน้อย ดูหนังมากไปหรือเปล่า หนังสือเยอะเกินไปเปล่า ทำงานเยอะไปเปล่า อะไรเงี้ย เขาก็ว่ากันไปต่างๆนานา ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ย อ้าว สามเดือนผ่านไป สรุปท้องจริงๆจ้า เออ แต่ก่อนหน้านั้นมันมีพีคกว่านี้ก็คือ เนี่ย มีผมขายของที่ร้านเนาะ ผมก็ทำงานอยู่ปกติเลย แล้วก็มีลูกค้ามาใช้บริการที่ร้าน แล้วก็ เออ มีหลวงพ่อองค์หนึ่ง หลวงพ่อองค์หนึ่งเดินเข้ามา แล้วบอกให้ซ่อมโทรศัพท์หน่อย แล้วก็ซ่อมไปเรื่อยๆ ระหว่างรอเนี่ย ท่านก็บอก อ่า เป็นไงบ้างโยม อะไรเงี้ย เออ คุยไปคุยมาท่านบอกมาเอาวันเดือนปีเกิดมา เดี๋ยวจะดูดวงให้ เออ ก่อนจะจะรู้ว่า ว่าท้องนะ เออ เราก็ อ่ะ หลวงพ่อจะเล่นอะไรเนี่ย ก็ยินดี ก็เขียนวันเดือนปีเกิดให้ แล้วก็ให้หลวงพ่อดูดวงให้ หลวงพ่อบอกว่า เอ้ยเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะมีแต่งงานหรือยัง เขาถามว่า โอ้ ยังครับ ตอนนั้นยังไม่ได้แต่ง แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมีลูกนะ เออ มีน้องสองคน มีลูกสองคน คนแรกเป็นผู้ชาย คนที่สองเป็นผู้หญิง เออ แล้วก็นู่นนี่นั่นนั่น บลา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  ไปไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไร เสร็จส่งงานแล้วก็จบ แล้วก็คิดในใจ เฮ้ย หลวงพ่อนี่เล่นตลกดีเนาะ เออ ก็ตามนั้นเลยผ่านไป สรุปว่าท้องจริง เฮ้ย สองเหตุการณ์ ท้องจริง แล้วก็ตรวจแรกๆเนี่ย หมอบอกว่ายังไงก็เป็นผู้หญิง ผู้หญิง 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 จนเดือนที่หกที่เจ็ดแล้วนะ ที่ห้าที่หกที่เจ็ดแหละ ปลายๆแล้ว เกินครึ่งมาแล้วแหละ เออ บอกว่า เนี่ย ลูกของคุณเนี่ย เป็นผู้ชายจริงๆนะ ฮะ ตรวจมาตั้งสี่ห้าครั้ง เป็นผู้หญิงตลอดเลย เป็นผู้ชายจริงๆ เขาบอกพระหลวง หลวงพ่อเนี่ยก็บอกว่า คนแรกจะเป็นผู้ชาย คนที่สองจะเป็นผู้หญิง แต่ตอนนี้มีแค่คนเดียวนะ ยังไม่ได้มีคนที่สอง เออ เราก็งงกัน อืม ได้เป็นน้อง TP มา นี่แหละ ก็คือคำว่า TP ก็มาจากตรงนี้นะครับ เออ นี่แหละ แล้วก็เลยถามหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ แล้วเนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมหลวงพ่อรู้ไงได้ อะไรเงี้ย เพราะว่ามาเจอกันอีกทีหลังจากที่ท้องแล้วอะไรเงี้ย ก็หลวงพ่ออยู่วัดไหนอะไรเงี้ย เขาบอก เอ้า เนี่ยไม่รู้จักเหรอเนี่ย เนี่ยอาจารย์เทียนนะ เออ เป็นเนี่ยรับดูดวงต่อชะตาอาบน้ำมนต์อะไรเงี้ย เนี่ยวัดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย คน อ๋อ ที่ว่าดังๆอะเหรอ เราก็เพิ่งรู้จัก เออ จบแล้วสำหรับเรื่องน้อง TP นะครับ โอเค ครับผม สวัสดีครับ